หลายๆคนอาจจะเคยตื่นตาตื่นใจกับภูมิประเทศแบบภูเพวหินผาที่มีแม่น้ำคดเคี้ยวไหลผ่านของแกรนด์แคนยอน หรือชื่นชมความงามของเกาะแก่งและทิวเขาหินปูนเว้าแหว่งของกุ้ยหลินทางตอนใต้ของจีน แต่สำหรับชื่อของเมืองเฉากวนและภูเขาตานเฉีย อาจจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักคุ้นเคยในหมู่นักท่องเที่ยวต่างชาติมากนัก ทั้งๆที่สถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่มีภูมิประเทศน่าตื่นตาตื่นใจไม่แพ้ที่ใดในโลก ภูเขาตานเฉียตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเมืองเฉากวนมณฑลกวางตุ้ง และถือเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติแห่งเดียวของจีนตอนใต้ โดยตานเฉียเป็นเขตที่มีลักษณะเฉพาะทางธรณีวิทยาที่เกิดจากการดันตัวของเปลือกโลก ทำให้เกิดแนวภูเขาสลับซับซ้อน ซึ่งภูเขาเหล่านี้ค่อยๆถูกน้ำกัดเซาะเป็นเวลานับล้านปี จนกลายเป็นภูมิประเทศทิวเขาเว้าแหว่งเป็นรูปร่างต่างๆ โดยมีแม่น้ำไหลคดเคี้ยวไปตามแนวของภูเขา จนเกิดเป็นทัศนียภาพที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยทั่วโลกมีเขตภูมิประเทศแบบหินผาแบบนี้อยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย แห่ง รวมถึงแกรนด์แคนยอนของสหรัฐ แต่ตานเฉียถือเป็นเขตที่ใหญ่และมีสภาพสมบูรณ์ที่สุดในโลก โดยมีพื้นที่รวมเฉพาะที่พัฒนาแล้ว และเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้มากกว่า ยี่สิบ ตารางกิโลเมตร
การชมภูมิประเทศแบบตานเฉียที่สวยงามและได้อรรถรสมากที่สุด ก็คือการล่องเรือผ่านแม่น้ำจินเจียงค่ะ ซึ่งแม่น้ำแห่งนี้เป็นแม่น้ำที่ลัดเลาะผ่านภูมิประเทศแถบนี้ทั้งหมดค่ะ
นอกจากการชมทัศนียภาพโดยการล่องเรือ ที่นี่ยังมีกระเช้าเคเบิลไว้คอยบริการนักท่องเที่ยว ให้ชมภูเขารูปร่างต่างๆอย่างใกล้ชิด หรือผู้ที่รักการผจญภัย ก็สามารถเดินสำรวจภูเขาต่างๆได้ตามใจชอบค่ะ โดยหนึ่งในภูเขารูปร่างประหลาดที่โด่งดังที่สุด ก็คือหยางหยวนฉือ หรือหินผู้ชาย ซึ่งมีลักษณะคล้ายอวัยวะเพศชายขนาดยักษ์ โดยชาวจีนมีความเชื่อค่ะว่า ผู้ที่ต้องการลูกชายหากมาบนบานศาลกล่าวกับหินนี้ ก็มักสำเร็จผล นอกจากนี้ในบริเวณใกล้กับหยางหยวนชือ ยังมีหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ประชาชนเป็นผู้ชายมากถึงร้อยละเจ็ดสิบ เนื่องจากเชื่อกันว่าชาวบ้านดื่มน้ำที่มาจากใต้ภูเขาหินผู้ชาย ซึ่งเชื่อกันว่าน้ำดังกล่าว มีสารเคมีบางประการที่ทำให้ผู้หญิงตั้งครรภ์บุตรชายได้ง่ายกว่าบุตรหญิง เอกลักษณ์อันมีเสน่ห์ของตานเฉียไม่ได้มีเพียงทัศนียภาพที่สวยงามเท่านั้นค่ะ แต่ที่นี่ยังเป็นที่ที่นักท่องเที่ยวสามารถดื่มด่ำกับบรรยากาศของวิถีชีวิตชาวจีนในชนบท ที่ยังคงใช้ชีวิตอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ รวมถึงตามเชิงเขาต่างๆ ซึ่งมีทั้งวัดและหมู่บ้านตั้งอยู่เป็นระยะ ทำให้ภาพชาวประมงท้องถิ่นทอดแหหาปลา หรือปักเบ็ดไม้ไผ่ตามริมฝั่ง ยังคงเป็นภาพที่หาดูได้ไม่ยากนัก ท่ามกลางภูมิประเทศอันกว้างใหญ่ของตานเฉีย